ทุกเช้าเราจะได้เห็นคนมากมายที่ออกกำลังกายเพื่อตัวเอง เพื่อเอาชนะความเจ็บป่วย เพื่อไล่ตามความฝัน หรือบางทีอาจเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับโลก แต่ทุกๆเช้ายังมีคนอีกหลายคนที่ออกกำลังกายเพื่อคนอื่น เพื่อจะได้อยู่กับหลานได้นานขึ้น เพื่อจะได้ดูแลเด็กกำพร้ากว่า ยี่สิบ คน และยังมีผู้ที่ออกกำลังกาย เพราะเชื่อว่า สุขภาพที่ดีคือรากฐานของประเทศ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ